ฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรา Three Man Down ครับผม อายุพวกเรา
อายุวง
อ๋ออายุวง
ก็ 8 เข้าปีที่ 9 แล้วครับผม
ครับผม ยาก ยากครับ บอกได้คำเดียว
อ่ะผมขอตอบแปลกๆ ก็เกือบยากครับอ่ะ
คือถ้าเกิดให้เริ่มใหม่ก็ไม่ทำแล้วครับ
แปลว่าก็เกือบยากยากก็ยากอยู่ครับ
ใช่
น้ำตาที่ยังไหลทิ้งไป ดีกว่าให้เธอทนไว้มันคงไม่นานเธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉันฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่ เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม ได้แต่สงสัยว่าถ้าวันนั้นฉันไม่ทำเธอเสียใจถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี ฉันไปให้ไกล
หวัดดีเบล มึงรีบกลับมาเล่นตลกให้พวกกูดูได้แล้วนะเว้ย
ฉันจะรู้ได้ไงว่า
เพลงนี้นะครับเพลงใหม่ของพวกเรานะครับชื่อเพลงว่าเดาไม่เก่งครับผม จริงๆกิมมิคของเราพวกเราคิดไว้น่าจะเป็นการเต้นของเพลงนี้นะครับคือเพลงนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยไปเต้นกันนะครับแบบถ่ายคลิปเต้นเป็น challenge อะไรอย่างนี้มันน่าจะดีนะ เบอร์ไหนไม่รู้แต่ผมทำให้สองคนเนี้ยออกมาเต้นได้อะผมรู้สึกผม success ในชีวิตแล้วแค่นั้นพอการเต้นคือผมเป็นคน request เองว่าเพลงนี้ต้องมีเต้นแล้วก็ request แบบไม่ได้ดูเพื่อนด้วยว่าเพื่อนจะเต้นได้หรือเปล่านะครับ จริงๆเพลงที่แล้วถามว่าคาดหวังไหมก็ส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่อยากสื่อสารออกไปมากกว่าครับอยากปล่อยออกไปในช่วงสิ้นปีเพราะตอนแรกจริงๆเราจะไม่ได้ปล่อยเพลงถ้าเธอรักฉันจริงเราจะปล่อยเพลงหนึ่งครับ เป็นเพลงเร็วระดับหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่า คือรู้สึกว่า mood ตอนนั้นนะอยากปล่อยเพลงช้ามากเลยก็เลยเลือกที่จะปล่อยเพลงนี้ไม่รู้มันเรียกว่าการคาดหวังหรือเปล่าแต่มันเรียกว่าการคาดหวังในการสื่อสารแล้วกันครับว่าแบบว่าอยากให้คนได้ฟังเพลงนี้ตอนนี้เลย
ส่วนตัวเพลงนี้ครับก็ถือว่าเราก็อยากจะสื่อสารในแบบให้มันสนุก ในเรื่องของการเข้าถึงของคนหมู่มากเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดมากแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนแบบร่าเริงต้นปีนะครับไม่เจอโควิดครับผม
ใช่ ผมว่าประสบความสำเร็จมันก็ จริงๆคนเรามันก็มีจุดที่อยากจะประสบความสำเร็จเปลี่ยนไปเรื่อยๆในทุกๆช่วงอายุครับในวันนี้ครับความฝันในวัยเด็กของพวกเรามันก็เป็นจริงระดับหนึ่งแล้วฮะแต่ว่าณ moment อายุเท่านี้ครับมันก็มีเรื่องต่างๆที่อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้น
เรียกได้ว่ามีด่านต่อไป
ใช่อยากจะดูแลครอบครัวให้ได้มั่นคงในเรื่องของแบบ การงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็ ยังพูดไม่ได้เต็มปากว่าเราประสบความสำเร็จแล้วครับผม ครับผมก็สำหรับเพลงเดาไม่เก่งนะครับสิ่งที่พิเศษสำหรับเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงที่สนุกสนานพวกเราเนี่ยไม่ได้ปล่อยเพลงสนุกสนานมาสักพักใหญ่แล้วนะครับมีแต่เพลงเศร้าเศร้าเศร้ามาตลอดเลยนะครับก็เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ต้อนรับต้นปีของทุกคนเลยนะครับความพิเศษสุดพิเศษลงไปอีกของเพลงนี้ก็คือมีการเต้นด้วยนะครับมีการดีไซน์ท่าเต้นออกมานะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับไปเต้นกันถ่ายคลิปตัวเองเต้นนะฮะแล้วก็ลงไปที่โซเชียลนะครับติดแฮชแท็กให้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปดูที่คุณเต้นกันว่าจะเต้นได้เหมือนพวกเราหรือเปล่า ต้องเหมือนอยู่แล้วล่ะดีกว่าด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ